สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ผักบุ้งเต็มเยอะไปหมดเลย
เออ ผักบุ้งนี่ต้องตัด ตัดเพราะว่าแมงมันกินหมดเลย แมงมันกินหมดเลยก็ตัดออกให้มันงอกขึ้นมาใหม่ เราเอาดินใส่เข้าไปอีกแล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ นี่ผักสลัดดีน่าเห็นไหม ผักสลัดดีน่าที่ดีน่าปลูกขึ้นตั้งต้นหนึ่งเนี่ย <laughs> ขึ้นอยู่ต้นเดียว นอกนั้นเปื่อยหมดเลย
ตอนนี้นีน่ารดน้ำต้นไม้ผัก
เออ อันนี้ต้นอะไรนี่
ต้นผัก
โอ้ อันนี้ต้นมะละกอลูก และผักชีอยู่ตรงนู้น ข้างหลังดีน่าผักชี ใช่ไหมคะ ในนี้วัวรดน้ำอยู่นี่ หน้า วัวรดน้ำอยู่นี่ค่ะ นี่วัวรดน้ำ มันจะตัดอะไร ตัดใบมันนะ อย่าไปตัดดอกมันนะ เดี๋ยวมันไม่งอกนะ จะเทลงบ่อเลยทีเดียวก็ดีนะพี่เป๊ป มันจะได้ไม่ล้น มันจะล้นแล้วนั่นน่ะ มันหนักมากนะลูก หนักได้นั่น โอ้ย หลังจะหัก
นี่ค่ะ ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปต้น ถ่ายรูปใกล้ๆ ดู
ไหนดอกไม้ ดอกไม้ ดูดอกไม้ ชมดอกไม้หน่อย ไหนดอกไม้ ดอกอะไรคะ สีม่วง
ดอกสีม่วง
ดอกสีม่วง เห็นแตงกวาไหม ดีน่ามีแตงกวาด้วยนะ เห็นแตงกวา ดีน่าเห็นลูกแตงกวาไหม
นี่ดู ออกจากตัด
โอ้ อย่าไปตัดยอดมัน ดอกมันนั่นน่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ตัดตัวนั้น ตัดเฉพาะใบมัน ถ้าหนูจะตัด ใบมัน ใบมันที่มันสีน้ำตาลน่ะตัดได้ แต่ถ้ามันใบสีเขียวเราไม่ตัดนะ
ฮะ
อู้ อู้ มาดูแตงกวาเร็ว มาดูแตงกวา แหม นั่นไง ลูกเบ้อเริ่มเลย น่า น่า เก็บแตงกวาไหมลูก อู้ ดอกกุหลาบสวยไหมเนี่ย หนูจะทำอะไรคะ หนูไปช่วยพี่เป๊ปไหม พี่เป๊ปกรอกปุ๋ยใส่ถุงไหมคะ เอาวางก่อนค่ะ
ขอเทผักบุ้ง